โอ้ย ครับ เอาลงนี่แหละ ใกล้ เอาลงเลย ลงที่ร้านก็ได้ <laughs> มันหนัก หนัก ลงทีละมัด
เอาหัวตักให้สิ เดี๋ยวเรา
เออ นั่นแหละ ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคนเดินไปเดินมามันเหยียบหางมัน อ่ะ นี่ฮะ ของสวนครับ เอามาส่งนะครับ อันนี้รถของ <coughs> เพิ่งมาฮะ เพิ่งมาถึง จะถ่ายของก่อนนะครับ แล้วก็รอถ่ายของสวนขึ้นไปต่อนะ ปลายทางครับ ปลายทาง ปลายทางที่เดิมครับ ครับ คือก็วางนี่แหละ ใกล้กัน วางตรงคานก็ได้ เดี๋ยวรถผมจะออก ครับ ครับ สอง สี่ หก เจ็ด มะเขือเจ็ด ถั่ว
29
ถั่ว 29 โล ถั่ว 29 โลครับ มะเขือเจ็ดถุง พี่บอกพี่อ้อจ่ายครับ บอกพี่อ้อจ่ายครับ นะครับ เดี๋ยวสิได้โยนของคันนี้นะ ถ่ายของก่อนนะครับ ค่อยไปนะ ว่าปลายทางที่ ถั่วมีพ่นสี เรารอ